ห้างสรรพสินค้าที่คนหน้าตาดีอยู่เยอะที่สุดแล้ว วันนี้ประกรณ์ที่ได้มาในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะ
เดี๋ยว ชื่ออะไรคุณน่ะ
ประกรณ์สืบซึ้งไง
<laughs> ไม่ใช่คุณป๊อปปองกูลไม่ใช่เหรอ
เอามาตรงนี้ก็เอายืมเขามาสักนิดหนึ่ง ยังไงแฟนคลับคุณประกรณ์ในวันนี้รบกวนด้วยนะครับนะ
ครับ
ก็แฟนคลับนะครับไม่ใช่กางเกงในใช้ร่วมกันได้นะครับนะ เฉลี่ยเสียงกรี๊ดมาที่พวกเราบ้างนะฮะ
ถูกต้อง
เมื่อวานเบลสุพลบอกเจอเจมมาเข้าไป โอ้ วันนี้เจอบอยประกรณ์
ครับผม
จริงๆไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ผู้ชายเหมือนกันมีหนวดก็เหมือนกัน เทรนด์กำลังมา นี่ผู้ชายหน้าปลาดุกแบบพวกเราเนี่ย
หน้าอะไรนะ
ปลาดุก
ปลาดุก
มีหนวดไง
อ๋อ
มันถึงจะดูดี
ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยว ทรงนี้สุดยอดไปเลยนะ บอยปะเกียน ไข่ข้างมาเลย นี่ถ้าตัด skinhead นี่ไผ่ฮอร์โมนชัดๆ
คุณไม่ตัดบ้างอ่ะ
วันนั้นเคยตัดมาครั้งแล้วทรงไผ่ฮอร์โมนตัดมาแล้วเหมือนเณรคำมาก มันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะในวันนี้นี่บรรยากาศอยากให้มันสบายๆครับเหมือนศูนย์การค้าที่อยู่กับพวกเรามา18 ปีนะครับมาที่ไรเหมือนรู้สึกได้กลับบ้าน
โอ้ใช่แล้ว
ที่นี่นี่มาที่ไรผมรู้สึกเหมือนเป็นลูกนะครับ
โอ้โหเป็นลูกบังเกิดเกล้าใช่ไหมฮะ
ลูกจ้างก็เนี่ยแหละครับ มาหลายครั้งแล้วเขาก็จ้างกันมาอยู่หลายครั้งแล้ว
ดีครับดี
เพราะฉะนั้นมาตรงนี้นะครับสามารถขอเพลงได้อยากฟังเพลงอะไรเรียกร้องบอกกันขึ้นมานะครับบอกกับ ตันการบินไทยตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้
แต่งตัวเหมือนได้
นี่คุณเห็นไหม
อ่า
คุณกัปตันสุดยอดหรือจะบอกกับทีมงานของผมนะฮะแบบพี่เอกนะครับ ปรับได้นี่ มีรสนิยมมากครับตรงนี้ ปรับยังไงเลยฮะ มีขอเพลงนี้ให้ใครหรือเปล่านะฮะ เด็กอสม 6/2 อะไรอย่างเงี้ยไหม ตอบยังไงอ่ะชีวิตเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าโดนทิ้งมาหรือเปล่า หรือกำลังคิดถึงแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า เอางี้ครับเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่สำหรับคนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ครับทุกคน